สวัสดีครับวันนี้จะพามาดูวิธีแก้ไขปัญหาพัดลมคอตกกันนะครับ สามารถทำเองได้ที่บ้านได้ง่ายๆได้นะครับ ก่อนอื่นก็นำไขควงไฟฟ้ามาขันน็อต2ตัวที่อยู่ด้านหลังคอพัดลมได้เลยนะครับ หลังจากนั้น ก็นำพัดลมมาวางไว้ที่โต๊ะ แล้วก็จะเห็น น็อตเบอร์10นะครับที่อยู่ตรงคอพัดลม นำประแจเบอร์10มาขันให้แน่นนะครับ หรือขันให้พอตึงมือก็ได้ หลังจากที่ขันแน่นแล้ว ก็นำประกอบกับที่เดิมได้เลยครับ ก็ใส่น็อต2ตัวเข้าไปที่เดิมนะครับ พอขันน็อต2ตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาเช็คดูว่า คอพัดลมยังตกเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ
ถ้าพัดลมคอไม่ตกแล้วก็แสดงว่าเป็นอันเสร็จสิ้นครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ